ไฟไหม้อยู่พี่รีบรีบไปดับ คนเจ็บคนเจ็บสองสามคนอ่ะพี่
พี่ขวัญพี่ขวัญบนฟ้า
ไหม้แล้ว
ต้องเอาน้ำเย็นน่ะ เฮ้ยหยิบหยิบน้ำเย็นมาพี่
เป็นไรป่ะพี่
สาขาอื่นด้วย มันไม่ได้มีใครตั้งใจแต่ว่าเวลาเกิดแล้วมันจะได้ป้องกันได้นะสาขาอื่น ต้องให้พอถอมาดู ให้เตือนสาเหตุอย่างเงี้ยให้เตือนสาขาอื่นนะว่าว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ให้ระมัดระวังเพิ่มเติมเลย มาแล้วถ่าย
แก๊สมันหมดครับ อ่า แก๊สแก๊สมันหมดแล้วตอนนี้เขาก็ลงไปเปลี่ยนแก๊สกันลงไปเปลี่ยนแก๊สเสร็จแล้ว
อ่า
ขึ้นมาเหมือนกับว่าข้างบนมันจะเป็นเอ่อวาล์ววาล์วกักแก๊สอะครับ
ครับ
มันมีเสียงมีเสียงเหมือนแก๊สมันรั่วขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ตรงเตาเสร็จแล้วผมก็สักพักนึงผมก็เดินออกมาหน้าเคาน์เตอร์จังหวะนั้นมันระเบิดขึ้นมาตุ้มเลย
อืม
แล้วน้องจะอยู่ข้างในอยู่ประมาณสัก หกคนอยู่ข้างในแต่ส่วนคนเจ็บจะเจ็บหนักเจ็บหนักเลยสองคน
ครับ
โดนแก๊สระเบิดใส่
โดนโดนไฟรั่ว
อ่าช่วงไฟรั่วครับ
คือคือหมายถึงว่าตอนเกิดเหตุมัน ช่วงที่จะเปลี่ยนแก๊สหรือยังไงพี่
เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วแล้วตอนนี้พอเปลี่ยนแล้วแก๊สมันก็เดินเดินตามท่อขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วมันจะมีวาล์วตัวกลับอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า ครับ
มันรั่วมาตรงนี้
อ๋อวาล์วรั่วตรงนั้น
ใช่รั่วรั่วแต่มันรั่วแล้วมันก็ไม่ได้ระเบิดเลยนะครับ
อ่า
พอวาล์วรั่วเสร็จแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาจะไปปิดตรงตรงวาล์วอะ ตรงวาล์วที่ว่าปล่อยตัวตัววาล์วหลักอะ
อ่า
แล้วมันก็ระเบิดตู้ม
อ๋อคือตอนนั้นรู้แล้วว่ารั่วกำลังจะไปปิด
ใช่มันมีเสียงมันมีเสียงอื้อขึ้นมา
อ่าก็เราจะไปปิดแต่มันบึ้มซะก่อน
ใช่ครับ
อืมก็ตอนนั้นยืนอยู่ ไม่เป็นอะไรรอดมาได้ยังไงพี่อยู่ตรงไหนยังไง
ผมอยู่ตรงตรงวาล์วนั่นแหละครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินออกมาข้างหน้าดีกว่า เอะใจเดินขึ้นมาข้างหน้า แล้วมันก็ระเบิดเลยตู้ม
ก็ออกมาช้าหน่อยก็โดนเหมือนกันดิเนี่ย
ใช่ครับ
ตกใจไหมตอนนั้นเกิดเหตุ
โอ้สั่นสั่น
หรอ
สั่นเลยครับ
ครับ
ก็คือมันมันเหตุแบบเกิดแบบ เป็นเสี้ยววินาทีอะพี่ผมเดินออกมาปุ๊บก็ตู้มเลย
อืม ไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้วกับคนเจ็บมีทั้งหมดกี่คนกันแน่พี่
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลยสองคนเลยครับ
มีสอง
แต่ถ้าเจ็บแบบเล็กน้อยก็จะมีประมาณ เอ่อสี่ห้าหก
สี่คน
สี่คน
สี่ห้าคนประมาณนี้
ประมาณครับ ส่วนมากจะเป็นเอ่อพนักงานที่อยู่เป็นพนักงานทำทั้งนั้นเลย
พูดถึงพี่ก็เอาบูดวิดเหมือนกันเนอะออกมาได้บูดนิดเดียวนะครับ
ใช่ครับผม ครับ